ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2024 ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับเซอร์ไพรส์ปาม่าคว้าโกญี่ปุ่นอดีตเป้าหมายแมนยู ไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่น ที่เคยอยู่ในความต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างจริงจังชีพจรลงเท้าอีกครั้ง หลังย้ายจากแซงทรีดาไปเฝ้าเสาให้กับปาม่าน้องใหม่จากศึกเกาโชซิลาอิตาลีตามรอยตำนานอย่างจานลุจิบุฟฟอน ในด่านลูกครึ่งกาหน้าอเมริกาญี่ปุ่น สร้างชื่อขึ้นมากับอุระวะเรส จนถูกเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในยุโรป โดยหนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการเปิดเผยของเจ้าตัวจอมหนึบในวัย 21 ปี เขาบอกว่าตัวเองเคยเจรจากับแมนยูมาแล้ว ในช่วงซัมเมอร์ปีก่อน และเลือกจะไม่ย้ายไปที่นั่น เนื่องจากประเมินล่วงหน้าได้ว่าจะต้องไปนั่งสำรองยาวทำให้เลือกย้ายสู่แซงทรีดาทีมในลีกเบลเยียมแทนนะครับ กระนั้นล่าสุดหลังจากเฝ้าเสากับทีมในเบลเยียมได้แค่ปีเดียว ลงสนามไป 32 นัด ก็ถึงเวลาที่ซูซูกิจะย้ายสู่ทีมใหญ่กว่าต่อไป โดยนายด่านประตูทีมชาติญี่ปุ่นเซ็นสัญญากับปาม่าถึงปี 2029 ค่าตัว 7.5 ล้านยูโรนะครับ อย่างไรก็ตามซูซูกิต้องแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับคนเก่าอย่างเลอันโดรชิชิโซล่าในด่านชาวอาร์เจนตินที่ลงสนามไป 37 นัด ในฤดูกาลที่ผ่านมา และมีส่วนช่วยให้ทีมครองแชมป์เซเรียบีอิตาลีนะครับ ฉูสละครับทางการดอร์ทมุนด์จ่ายค่าฉีกสัญญาคว้าแซอูกีลาซี่ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแซอูกีลาซี่ได้เปิดตัวร่วมกับดอร์ทมุนด์อย่างเป็นทางการแล้วบรูเซียดอร์ทมุนด์รองแชมป์ยุโรปปีล่าสุด จัดการเปิดตัวแซอูกีราซี่กองหน้าทีมชาติกินีมาจากฟาวเอเบสตุตการ์ดมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว ภายใต้สัญญา 4 ปี ค่าตัว 17.5 ล้านยูโรตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวนะครับ ช่วงที่ผ่านมาดีลระหว่าง 2 ทีมมีปัญหาเกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจร่างกาย แต่สุดท้ายก็ลุล่วงไปด้วยดี โดยที่กีราซี่ในวัย 28 ปีกระนำตะข่ายไป 28 ลูก ช่วยให้ทีมม้าขาวเข้าป้ายเป็นรองแชมป์บุนเดสลีกาขณะที่ตัวเขาเองก็ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับ 2 ตามหลังแฮร์รี่เคนซึ่งระเบิดตะข่ายไป 36 ตุงให้กับบาเยิร์นทางนี้คาดว่ากีราซี่มีโอกาสเปิดซิงลงสนามทันทีให้กับทัพเสือเหลืองในเกมปรีซีซั่นที่เอเชีย 2 นัด เริ่มด้วยการเยือนเมืองไทยพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมนี้ ก่อนบินไปต่อยังญี่ปุ่นดวลกับเซเรโซโอซาก้าในวันพุธที่ 24 กรกฎาคมนะครับ ชูสละครับโกยเงินลีกซาอุปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเซนซบอัลกาเซีย อัลกาเซียสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกแถลงยืนยันคว้าตัวปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกองหน้าทีมชาติกาบองมาร่วมทัพแล้วโดยมีการสัญญากัน 2 ปีโอบาเมยองสตาร์ในวัย 35 ปีตัดสินใจย้ายออกจากโอลิมปิกมาร์เซยทีมในลีกเมืองน้ำหอมซึ่งแม้ OM จะพยายามโน้มน้าวให้เขาค้าแข้งต่อกับสโมสรอีกรวมถึงโรเบโตเดแซบี้กุนซือคนใหม่ของตินสตาร์ทเวโลโดมที่คุยกับเขาเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยแต่อดีตกองหน้าซึ่งผ่านการลงสนามเล่นให้กับทีมดังมาทั่วทั้งยุโรปแล้วทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาร์เซนอลบาร์เซโลนาและเชลซี say no ที่จะอยู่ต่อกับมาร์เซยนะครับกระทั่งล่าสุดโอบาเมยองซึ่งมีผลงานยอดเยี่ยมในลีกเอิงซีซั่นที่ผ่านมาโดยเขาพังตะข่ายไป 17 ลูกจากการลงสนาม 34 นัดและรวมทุกรายการ 51 นัดเขากระหน่ำไป 30 ประตูได้ย้ายไปค้าแข่งกับน้องใหม่แห่งศึกโปรลีกเป็นที่เรียบร้อยซึ่งจะทำให้เขาได้ร่วมงานกับนาโชกองหลังทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 อดีตกัปตันทีมเรอัลมาดริดที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมด้วยเช่นกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม